สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปเรื่องราวความรัก ซึ่งจะเป็นความรักล้วนๆของคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณนั้นจะมีแนวโน้มอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่า ท่านที่เพิ่งจะ คบกันได้ยังไม่นานนะคะ คุณและเขานั้นจะมีการที่จะได้เรียนรู้การพัฒนาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนหรือไม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสำรับที่จะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไงแล้วก็ รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวพิจิกนั้นจะเกิดในช่วงวันที่ 22 ตุลาคมถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน สำหรับการแบ่งวันที่ก็ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ สถานการณ์ไพ่ที่เปิดมาในคลิปทุกๆคลิปเลยนะคะ จะเป็นสถานการณ์แค่โดยรวม เพราะฉะนั้นขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะเนาะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรา ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางทีไพ่สลับพลังงานกันก็ได้ อาจจะพูดถึงเขาแต่เป็นพลังงานของคุณ อันนี้มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ก็พิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะคะ เข้าสู่เรื่องกันเลยละกันนะคะ ท่านใดอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรง แอดไลน์กันเข้ามาได้แน่ฝาก ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะ มีไพ่3คาถานะคะ 3คาถานี้ มันหมายความว่าความรักของเรานั้นจะมีการที่จะได้ขยับขยาย การพัฒนาความสัมพันธ์นั้นมันจะมีการเขาเรียกว่าตาม step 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 ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะลงตัวอยู่นะคะ แต่ก่อนที่จะลงตัวก็จะมี เรื่องราวบางอย่างที่จะต้องมีปัญหากันบ้าง ทะเลาะกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ คือความคิดเห็นขัดแย้งอาจจะมีการ เขาเรียกว่าทัศนคติที่ไม่ตรงกัน แต่พอเราทะเลาะกันแล้วนะคะ มันก็จะมีการที่ได้เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการทะเลาะเพื่อที่จะให้รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไร ต้องการอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็ไม่อยากจะบอกตรงๆชาวราศีพิจิกก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นราศีแห่งความลับอยู่แล้วนะคะ เป็นราศีที่เหมือนกับว่าลึกลับเข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งคุณก็ไม่ได้บอกอะไรตรงๆไป ปล่อยให้เขาเดาใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็เลยทำให้บางครั้งพฤติกรรมกับความรู้สึกความต้องการมันจะขัดแย้งกัน มันจะไม่ตรงกันนะคะ ทำให้เข้าใจผิดกันได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวังด้วยนะคะเนาะ กับชาวราศีพิจิก ถ้า เราสามารถที่จะ ควบคุมในเรื่องของการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยได้มันโอเคมากเลยนะคะ บางอย่างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถกเถียงไปซะทุกเรื่องอะไรอย่างงี้นะคะ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปนะ เพื่ออะไรที่ดีกว่านั่นเองนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่ามันมีความ มีความไม่มั่นใจอ่ะ มีความไม่มั่นใจตรงนี้ด้วยในบางท่านนะคะมีความไม่มั่นคงกับความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปกันได้นานไหมเฮ้ยเราจะสามารถที่จะฝากชีวิตกับเขาได้หรือเปล่ามันมี The Tower แล้วก็ ไพ่อะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละ10ดาบใช่ไหม มันมีไพ่แบบเหมือนกับว่า มันมีปมในใจเหรอมันมีปัญหากันก่อนหน้านั้นหรือเปล่าหรือว่าการทะเลาะกันมันทำให้เราฝังใจอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกเหล่านี้ออกไปได้แต่เราก็พยายามที่จะ หวังว่าดีกว่าหวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงซะก็ไม่ได้ไว้ใจเขาสักทีเดียวนั่นเองแต่ที่นี้นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยเพราะว่ามันมีไพ่คู่รักไพ่แห่งเนื้อคู่เกิดขึ้นอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นการทะเลาะกันในทุกๆครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้ที่จะให้อภัยให้โอกาสแล้วก็เรียนรู้ความต้องการของเราว่า ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเปิดส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าเขาคิดยังไงบ้างในช่วงตอนนี้เดี๋ยวจะมาอ่านให้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างความคิดเขากับความคิดเรานะคะกับแนวโน้มที่มันจะเป็นไป ยังไงซะไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะไพ่แห่งเนื้อคู่ไงนะคะก็คือใช่แล้วล่ะเนื้อคู่เราแล้วแหละนะคะคือแบบ มันมีอะไรดีๆอยู่ในนี้เยอะนะคะ โดยเฉพาะคู่รักใหม่เนาะก็คือพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแต่กว่าจะเรียนรู้ก็ต้องทะเลาะกันแบบกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ มี1เหรียญแต่เป็น1เหรียญที่ Amazing มากเลย The Lover เข้ามา พิจิก พิจิกแรงเนาะ ไพ่พิจิกเองขึ้น ความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเนาะ มังกรนะคะ The Devil ก็มา คือเขาเป็นคนที่สุดโต่งนะคะเวลารักก็รักให้ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาโกรธนี่คือยังไงล่ะเนี่ย คือรุนแรงโมโหร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์หรือเปล่าแต่เขาก็รักคุณนะเพียงแค่ว่าเขา ควบคุมอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ นะคะก็คือรักก็รักมากโกรธก็โกรธแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความเป็นเขา แล้วก็ มันมีคนเก่าหรือเปล่าของเขานะคะที่มันยังตามมา วุ่นวายหรือว่าเขาเลิกกันไปแล้วแต่คนเก่ายังตามมาวุ่นวายอยู่ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของการเงินหนึ่งเขาอาจจะเคยแต่งงานมานะคะเคยแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวมาแต่เขาก็ยังรับผิดชอบกับคนที่เป็นอดีตอยู่นะคะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นด้วยตรงนี้หรือเปล่าที่จะทำให้เราและเขานั้นต้องทะเลาะกันนะคะมีปัญหากันในเรื่องของที่มันไม่สามารถที่จะขาดแบบไป 100% ได้ไงเพราะความรับผิดชอบนะคะเพราะในเรื่องของทรัพย์สินก็ได้ที่เขาต้องเป็นไปนะคะถ้าคุณ เข้าใจในความที่เขาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้มันเป็นลักษณะที่ข้อจำกัดนะคะ เขาเลิกกันไปแล้วนะคะ เป็นในเรื่องของพวกอสังหานั่นแหละ เขาพยายามตัดขาดอยู่กับคนเก่าเนาะ นะคะถามว่าเขามีใจไหมเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มันมีอยู่ในนี้อยู่เหมือนกันนะคะเอาแล้วกับเราล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขามาคบกับเราแล้วเนี่ย เขาก็ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะแต่นี้ ทำไมมันมี The Tower ขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลยนะมัน จะมีอะไรช็อกๆเกิดขึ้นนะคะ ระวังในเรื่องของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ ให้คุณหมั่นทำบุญสวดมนต์เยอะๆหน่อยนะ ในช่วงนี้พยายามปล่อยวางก็ได้นะคะ คือมันมีในเรื่องของจะบอกว่าสิ่งที่ลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็น เข้ามาในนี้ด้วย อันนี้ไม่อยากจะก้าวก่ายในเรื่องของสิ่งอะไรที่มองไม่เห็นนะคะแต่ก็คือไพ่เหมือนจะบอกมาประมาณนั้น ก็ให้ระวังนะคะระวังตัวในการสวดมนต์นี่แหละนะคะ มันมาจากคนอื่นที่อาจจะเป็น อะไรอ่ะมันยังมีมือที่3เข้ามาข้องเกี่ยวเขาอยู่อะค่ะหรือเป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าของเขาก็ได้ที่เหมือนกับว่าคิดวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดี สำหรับคุณและเขาอะค่ะ อันนี้ก็เพราะว่าเขาอยากจะได้ของของเขาคืนแป้วแมว อุปสรรคของคุณอยู่ตรงนี้สินะชาวพิจิกคนเก่าที่ร้ายๆนะคะ <laughs> โอ้ย เนาะ อันนี้อาจจะเจอเป็นแค่บางท่านไม่ทุกท่านนะคะถ้าแฟนเราเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวไม่เคยแต่งงานมาอันนี้สบายหน่อยนะคะ ซึ่งถ้าคุณคบกับคนที่เป็นต่างชาติอันนี้จะดีเลยนะคนนี้จะเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินให้ฉันต้องหาเงินได้เยอะๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะเอามาอะไรอ่ะซื้อบ้านคือตอนนี้มันมีเรื่องของบ้านเรื่องของอสังหาไหมนะคะที่คุณกำลัง คุณและเขากำลังพยายามที่จะซื้อที่จะแบบเราต้องมีบ้านแล้วนะเราต้องซื้อมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะเราต้อง หรือว่า เป็นการวางแผนที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะวางแผนอนาคตนั่นเอง นิสัยส่วนตัวบางอย่างก็เข้าใจยากนะคะสำหรับเขาก็ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันควบคุมได้ยากมากถ้ามี The Tower มันจะเกิดขึ้นแบบ ไม่ตั้งตัวกระทันหันแล้วก็เป็นสิ่งที่คุมไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วเขามองคุณเป็นคนยังไง อีกแล้ว The Tower เนี่ยระวังเรื่องช็อกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันด้วยนะแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบ เขามีปัญหาเรื่องงานหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องงานกับคนรอบข้าง จะออกจากงานไหมเนี่ยเหมือนกับว่าเขายังมีปัญหาในชีวิตอยู่นะคะชาวราศีพิจิกมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยแหละมันทำให้ เขารู้สึก แย่รู้สึกเหมือนกับว่ามีความไม่มั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะหางานใหม่นะคะหรือไม่ก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะถ้าเขายุ่งๆในเรื่องของงานแล้วก็ไม่มีเวลาให้เราอันนี้ก็ มันก็เลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็อย่าไปชวนเขาทะเลาะล่ะเพราะมันจะมีการชวนทะเลาะกันอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันถามว่าเขารักไหมรักนะมันมีความเป็นเนื้อคู่อยู่นั่นเองนะคะ มันมีสิ่งดีๆมันมีความทรงจำที่ดีๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะการดูแลของเขาก็มีให้เราด้วยการหยิบยื่นให้เงินให้การช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่เหมือนกันนะคะเขาก็ให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าให้มากให้น้อยขึ้นอยู่กับว่ากำลังของเขามีแค่ไหนเท่านั้นเอง ระวังจะมีมือที่3เข้ามา แย่งเนาะเรียกว่าแย่งเลยแหละนะคะ แย่งของของเรา ถ้าเขาไม่ยุ่งก็โอเคนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีทิฐิมีอีโก้ในตัวเองเหมือนกันนะคะก็ ถ้าเขาไม่ยุ่งมันจะดีมากเป็นเด็กกว่า ที่จะเข้ามาวุ่นวายกับเขานะคะ ยังไงต่อนะคะเอาเรื่องของเราดีกว่าอันนี้เรื่องคนอื่นบอกคร่าวๆแล้วเนาะว่ามันจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาสนใจไหมไพ่ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะคะแต่บางทีอะ เขาก็แบบประชิดตัวเหลือเกินใกล้ตัวเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราจะมีการทะเลาะกันมีปัญหากันเกิดขึ้นได้ถ้ายังไงซะนะคะเราพยายามที่จะ มองข้ามๆไปบ้างนะคะอย่าไป ก็รู้ว่าชาวพิจิกเป็นคนที่ขี้หึงแล้วก็พอหึงก็จะทำตัวเป็นนักสืบต้องรู้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอรู้แล้วก็มาทะเลาะกันอย่างเงี้ยแหละ อุ้ยอะไรออกมา โอ้ การทะเลาะกันเนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆเลยจะทะเลาะกันแบบไม่คาดฝันด้วยสินะ ไม่คิดว่าจะทะเลาะก็จะได้ทะเลาะซะงั้นนะคะดีๆอยู่ก็ทะเลาะกันซะงั้นเนี่ยสิ <sighs> ในเรื่องของ บุคคลอื่นนะคะแต่เดี๋ยวเราก็ดีกันนะไม่ได้ว่าทะเลาะกันแล้วเลิกกันนะคะ ลักษณะเหมือนกับช่วงนี้แฟนคุณจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยหรือว่าจะมีโปรแกรมการเดินทางไปต่างประเทศไหมนะคะ เดินทางไกลอ่ะ อาจจะมีการห่างกันบ้างแต่เขาก็เป็นห่วงคุณนะคะ ห่วงคุณเสมอทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ขาดการติดต่อกันหรอกนะคะเพราะว่าเขาก็รักคุณอยู่เขาก็ไม่อยากห่างจากคุณหรอกแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้นะคะซึ่ง คนนี้เป็นคนที่รักเด็ก นะคะ รักลูกเพราะฉะนั้นโฟกัสของเขาก็คือจะอยู่ที่การหาเงินที่เพื่อที่จะมาดูแลคนรักแล้วก็ลูกเท่านั้นเองชีวิตของเขานะคะ อาจจะสรุปแล้วนะคะ อ๋อลืมบอกราศีมีราศีสิงห์ราศีมังกรราศีพิจิกราศีเมถุนนะคะ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วย อ่ะ ไม่มีอะไรจะบอกนะคะเขาจะบอกว่า ระวังทะเลาะกันเท่านั้นเองมันจะเป็นความรักที่อาจจะไม่สุข 100% มันจะมี อะไรที่เราเข้ากันไม่ได้อยู่บ้างการทะเลาะกันบ้างแต่เราทะเลาะกันแต่เราไม่ได้เลิกกันนะคะ เราทะเลาะเดี๋ยวเราก็ง้อกันดีกันอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็โฟกัสที่เรื่อง เงินซะส่วนใหญ่แล้วก็ในเรื่องของการที่เขาอยากจะ ได้ อะไรนะได้อสังหาได้บ้านได้รถได้ สิ่งที่เขารู้สึกว่าฉันมีความสุขกับตรงเนี้ยคือมันคือเงินที่จะซื้อสิ่งนี้มาได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปโฟกัสที่เรื่องเงิน ที่สุดแล้วนะคะ เงินงานสำคัญกับเขามาก เอาราศีพิจิกนะคะเป็นยังไงบ้าง ต่อกับชาวราศีพิจิก จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะถ้าที่เป็นคู่รักใหม่เนาะก็คือจะมีการ ให้ความช่วยเหลือนะคนนี้เป็นคนที่ใจดีนะคะใจดีในลักษณะที่เขาสามารถดูแลเราได้ให้เราได้เขาก็จะให้แต่ในความ อีโก้ของเขาบางมุมบางเรื่องบางอย่างเขาก็มีความทิฐิด้วยนะคะเราจะไม่สามารถควบคุมเขาได้ ถ้าเขาโตกว่าเรานะเราควบคุมเขาไม่ได้เลยเขานั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายควบคุมเรานะคะ Control ไม่ได้ มันจะ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ <laughs> แปลกประหลาดมากเลย ชาวราศีพิจิก ว่าจะดีมันก็ไม่ 100% ว่าจะเสียมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ยังไงซะนะคะ ก็คือไพ่ก็เตือนขึ้นมาแล้ว หรือว่าไพ่บอกว่า ให้คุณหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะ ก็เป็นเกราะป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้สถานการณ์ของคุณมันดีขึ้น โดยเอาธรรมะเข้ามาข่มจิตข่มใจก็ได้ ปล่อยวางบ้าง ปลงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย บางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราไปซะทั้งหมดนะคะ มันจะมีความ ไม่ลงตัวอยู่ในนี้ ถ้าเราไม่เอาจิตเอาใจไปลงดีเทลไปแบบ เฮ้ย ทุกเรื่องต้องได้ดั่งใจ อันนี้คือคุณจะอยู่ได้อยู่เป็นนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เนาะ อย่าลืมนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ทั้งหมดและทุกอย่างนะคะ คนเราก็มีความคิดเป็นส่วนตัว มีมุมส่วนตัว มีโลกส่วนตัวของใครของมัน แค่เคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คุณคือคู่กันแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพยายามเข้าใจคู่ของคุณมากน้อยแค่ไหน เท่านั้นเองนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ สนใจที่จะดูดวงส่วนตัว แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ